คืนนั้น ฝนตกพรำๆ ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างเสียงหวีดหวิว ผมนั่งอยู่กลางวงเพื่อนห้าคนในบ้านไม้เก่ากลางทุ่งนาแถบชานเมือง พวกเรานัดกันมาทำคลิปเล่าเรื่องผี แข่งกันว่าผีภาคไหนดุที่สุดในไทย กลาง เหนือใต้หรืออีสาน ตอนแรกก็ขำๆกัน ทุกคนพูดเหมือนมั่นใจว่าภาคของตัวเองเนี่ยแหละน่ากลัวสุด ไฟในบ้านเปิดแค่ดวงเดียวสลัวสลัว เงาของพวกเราทอดยาวบนผนังไม้ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่ข้างนอก บรรยากาศมันเริ่มไม่ตั้งใจจะน่ากลัว แต่กลับน่ากลัวขึ้นมาเองแบบไม่รู้ตัว เพื่อนคนแรกเริ่มเล่าผีภาคกลาง เรื่องกระสือ เรื่องเปรต เรื่องผีตายโหงตามคลอง เล่าไปก็มีแซวกันไป ผมยังนั่งฟังเฉยๆ ใจยังนิ่งอยู่ ต่อมาคนที่สองเล่าผีภาคเหนือ เรื่องผีปอบ เรื่องผีแม่ไม้ เรื่องคนโดนของ เขาเล่าดีจนขนลุกเบาๆ แต่ก็ยังคิดว่า เออ น่ากลัว แต่ยังไม่สุด พอถึงผีภาคใต้ เพื่อนอีกคนเล่าเรื่องบูกือ เรื่องผีเรือ เรื่องของแรงๆที่เขาว่ากันว่าภาคใต้นี่ของแรงและผีแรง เสียงเขาต่ำลง น้ำเสียงสั่นๆ
คืนนั้นฝนตกพรำๆ ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงหวีดหวิว ผมนั่งอยู่กลางวงเพื่อนห้าคนในบ้านไม้เก่ากลางทุ่งนาแถบชานเมือง พวกเรานัดกันมาทำคลิปเล่าเรื่องผี แข่งกันว่าผีภาคไหนดุที่สุดในไทย กลาง เหนือ ใต้ หรืออีสาน ตอนแรกก็ขำๆกัน ทุกคนพูดเหมือนมั่นใจว่าภาคของตัวเองนี่แหละน่ากลัวสุด ไฟในบ้านเปิดแค่ดวงเดียวสลัวสลัว เงาของพวกเราทอดยาวบนผนังไม้ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่ข้างนอก บรรยากาศมันเริ่มไม่ตั้งใจจะน่ากลัว แต่กลับน่ากลัวขึ้นมาเองแบบไม่รู้ตัว เพื่อนคนแรกเริ่มเล่าผีภาคกลาง เรื่องกระสือ เรื่องเปรต เรื่องผีตายโหงตามคลอง เล่าไปก็มีแซวกันไป ผมยังนั่งฟังเฉยๆ ใจยังนิ่งอยู่ ต่อมาคนที่สองเล่าผีภาคเหนือ เรื่องผีปอบ เรื่องผีแม่ไม้ เรื่องคนโดนของ เขาเล่าดีจนขนลุกเบาๆ แต่ก็ยังคิดว่า เออ น่ากลัว แต่ยังไม่สุด พอถึงผีภาคใต้ เพื่อนอีกคนเล่าเรื่องบูกือ เรื่องผีเรือ เรื่องของแรง ที่เขาว่ากันว่าภาคใต้นี่ของแรงและผีแรง เสียงเขาต่ำลง น้ำเสียงสั่นๆ จนผมเริ่มหนาวตรงต้นคอ แล้วทุกคนก็หันมามองผม มึงล่ะ ไม่เล่าผีอีสานเหรอ ไหนบอกว่าเรื่องจริงจากหมู่บ้านมึง ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจมันเต้นแรงกว่าปกติ ทั้งที่เป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยอยากเล่า เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเผชิญมากับตัว และผมยังไม่เคยเล่ามันจนจบให้ใครฟังจริงๆ ผมสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเริ่ม ถ้าถามว่าผีภาคไหนดุสุดสำหรับกู อีสานแม่งไม่ใช่แค่น่ากลัว แต่มันดิบและเอาจริงกว่าทุกที่ที่กูเคยเจอมา เพื่อนทั้งวงเงียบลงทันที ผมเล่าว่าตอนนั้นผมยังเรียนมหาลัย ปีสอง ช่วงปิดเทอมยาวผมกลับไปบ้านเกิดที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ติดป่าดง ออกไปทางทุ่งหลังหมู่บ้าน จะมีป่าคำชะโนดเล็กๆ ที่ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าไป ใครจะเข้าไปต้องขอเจ้าที่ก่อนเสมอ คืนหนึ่งเพื่อนสมัยเด็กสามคนชวนผมไปลองของ บอกว่าเห็นรถปิกอัพปริศนาเข้าไปจอดในป่านั้นทุกคืน เชื่อกันว่ามีคนเข้าไปหาของดี ผมก็ลังเล แต่ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นก็ไปจนได้ เราเข้าไปตอนสี่ทุ่ม ไฟฉายคนละอัน ทางดินในป่ามืดสนิท แสงไฟส่องไปก็เจอแต่ต้นไม้เล็กใหญ่สลับซับซ้อน เสียงกิ่งไม้ลั่นเอียดอาดเหมือนมีใครเดินตามหลังตลอดเวลา ตอนแรกยังพูดคุยกันขำๆ แต่พอลึกเข้าไปเรื่อยๆ เสียงก็เริ่มเงียบลง ทุกคนพูดน้อยลงโดยไม่ได้นัดหมาย แล้วผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอ่อนๆลอยมากับลม ไม่ใช่กลิ่นซากสัตว์นะ มันเป็นกลิ่นแบบเนื้อที่เน่าเฉพาะจุด ผมเริ่มไม่ดีใจบอกให้เพื่อนกลับ แต่หนึ่งในนั้นบอกว่า ถึงแล้วมึงดูนั่นสิ ไฟฉายทุกดวงส่องไปที่กระท่อมไม้ผุๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางวงต้นไม้เหมือนถูกจงใจซ่อนเอาไว้ ผนังดำคล้ำ หลังคาทรุด เสียงลมพัดลอดทำให้มันส่งเสียงคลืดคลาดเหมือนมีคนอยู่ข้างใน ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังออกมาจากในกระท่อม ผมขนลุกทั้งตัว มือเย็นเฉียบ เพื่อนผมคนหนึ่งรีบถอยหลัง แต่ขาถูกเถาวัลย์เกี่ยวล้มลงเสียงดัง และในวินาทีนั้น ประตูไม้ผุของกระท่อมก็ค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ ผมเห็นเงาผู้หญิงนั่งหันหลังอยู่กลางกระท่อม ผมยาวสยายถึงพื้น สีดำสนิทผิดธรรมชาติ ตัวเธอผอมจนเห็นกระดูกไหล่โผล่ขึ้นมา เพื่อนผมคนที่ล้มร้องไห้เสียงสั่น กูว่าไม่ดีแล้วกูขอกลับ แต่ยังไม่ทันเราจะวิ่ง เสียงหัวเราะคราวนี้มันดังขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมหันไปมองข้างหลัง เห็นเธอวิ่งสี่ขาเหมือนสัตว์ แขนขายาวผิดมนุษย์ ผมปลิวสยายลากไปกับพื้น เธอกำลังจะคว้าเพื่อนผมที่อยู่ท้ายสุด ผมตะโกนให้หยุด แต่ไม่มีใครหยุดได้ เราวิ่งสุดชีวิต แสงไฟฉายสั่นไปมา เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนแทบลืมไม่ออก ทันใดนั้น เพื่อนที่อยู่ท้ายสุดก็ร้องโหยหวน เสียงเหมือนถูกอะไรบางอย่างคว้าลากลงกับพื้น เสียงร้องนั้นดังอยู่ไม่ถึงสิบวินาที แล้วก็เงียบไป พวกเราที่เหลืออีกสามคนวิ่งออกจากป่าได้แทบขาดใจ พอถึงลานดินหน้าหมู่บ้าน เราหันกลับไปมอง ป่ามืดสนิท ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คืนนั้นเราไม่กล้ากลับไปตามเพื่อน เราไปบอกผู้ใหญ่ บ้านทั้งหมู่บ้านตื่นทั้งคืน เช้าขึ้น ชาวบ้านรวมตัวกันพร้อมหมอผีเข้าไปในป่า พวกเขาเจอร่างเพื่อนผมนอนอยู่หน้ากระท่อม ตัวแห้งเหมือนถูกดูดเลือด ผิวหนังเหี่ยวติดกระดูก และที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาทั้งสองข้างหายไปเหลือแต่เบ้าโล่ง หมอผีบอกสั้นๆว่า นี่ไม่ใช่ผีธรรมดา มันคือของอาคมที่มีวิญญาณสิง ใครเข้าไปโดยไม่ขอ มันเอาชีวิตแน่นอน หลังจากวันนั้น กระท่อมนั้นถูกเผา ป่าถูกปิด ชาวบ้านไม่ให้ใครเข้าอีก และหมู่บ้านผมก็ไม่เคยมีใครกล้าพูดถึงมันอีกเลย ผมเล่ามาถึงตรงนี้ เสียงฝนข้างนอกหยุดไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบในบ้าน เพื่อนทุกคนหน้าซีด ไม่มีใครพูดอะไรมาสักคำ ผมกำลังจะพูดสรุปว่าสำหรับกู ผีอีสานดุที่สุด แต่จู่ๆไฟในบ้านก็ดับพรึบ ความมืดปกคลุมทุกอย่างในเสี้ยววินาทีเดียว และทันทีที่ไฟดับ เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงเดียวกับในป่านั้น ไม่มีผิด ผมรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นวาบ แขนขาชา ขยับตัวไม่ได้เลย เสียงกระซิบดังใกล้หูผมจนได้ยินลมหายใจแผ่วๆ ยังจำกูได้ไหม เพื่อนของผมกรีดร้องพร้อมกันทั้งวง ในวินาทีนั้นเอง ไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนหายใจหอบ มองหน้ากันอย่างคนที่เพิ่งรอดชีวิตจากบางอย่าง ไม่มีใครพูดอะไรกันสักคำ แต่สิ่งที่ทำให้ผมตัวเย็นจนแทบยืนไม่อยู่ คือบนพื้นดินข้างเท้าผม มีรอยมือสีแดงสดเปื้อนโคลนเปียกๆประทับอยู่ชัดเจน รอยมือที่ไม่ใช่มือคน ตั้งแต่คืนนั้น ไม่มีใครในวงกล้าถามผมอีกเลยว่า ผีภาคไหนดุที่สุด เพราะสำหรับพวกเขาคำตอบมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไปแล้ว และสำหรับผม ผมรู้ดีว่า เธอยังไม่ไปไหน และอาจกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณ ในตอนที่คุณฟังเรื่องนี้อยู่ก็ได้